สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้วันนี้นะครับพี่ภูมินะครับได้รถเข้ามาใหม่พี่ภูมิล่างบ่เนี่ย
ล้างแล้วครับ
ล่างของเครื่อง สกปรกบ่
บ่ครับ
สะอาดบ่
สะอาดอยู่ครับ
รถคันนี้สวยบ่ บอกลูกค้าเลยนะครับสวย
งาม
น็อตเดิร์ดบ่มีขยับเลยห้องเครื่อง เข้ามาใหม่นะครับคันนี้ นี่สีดำ สวยๆแบตเตอรี่ก็ไม่ใหม่ เมษา66ห้องเครื่อง พี่ภูมิล่างยางสะอาดสะเอี่ยม ภาษีปี67เท่านี้เขาจะได้ติดฟิล์มใหม่ตัวนี้ นะครับ ลูกค้านะครับที่เข้ามาชมนะครับรถคันนี้เข้ามาใหม่นะครับเป็นสีดำ vigo ปี58เลยนะครับปี58คันนี้ก่อนที่จะเป็นรีโวนะครับยางดีทั้ง4เส้นนะครับเป็นเครื่องยนต์2005นะครับ รถ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่เองนะครับนี่ สวยๆพี่ภูมิมาเปิดภายในให้หน่อย ตอนนี้เราจะเอาเข้ามาล้างนะครับตอนนี้รถคันนี้ พาลูกค้าชมสีเดิมเลยครับทุกชิ้นเลย ไม่มีเคลียร์สีนี่ครับรถเข้ามาใหม่ ใหม่ๆอย่างที่เห็นเลยนะครับ รถที่เข้ามาใหม่เราก็จะทำความสะอาดนี่สกปรกนี่เห็นไหมครับลูกค้าดูนี่ สกปรกอย่างเงี้ยขนาดใหม่ๆนะครับเนี่ยวิ่งเท่าไหร่วิ่ง ไม่เยอะด้วยนะครับ วิ่ง 148,000
อย่างไร พร้อมคำแนะนำในการเลือกบุหรี่จากโรง พยาบาลสิริ
Airbag ABS นะครับ Airbag ABS หรือเปล่าไม่เลยไม่มี ABS นะครับลูกค้าพูดผิดเป็น Airbag ถุงลมคู่นะครับ เป็นคอนโซลสีดำนะครับมีฟังก์ชันปรับปรุงที่พวงมาลัย ด้วยนะครับตัวนี้เปิดแคปได้นะครับสามารถแคปนะครับ คันนี้ ล้อ นี่ก็ยังเหลืออยู่นะครับภายในคันนี้ คงได้รื้อได้แค่ดูดฝุ่นนะครับตัวนี้ไม่ได้ล้างมากมายเดี๋ยวเบาะนี้ถอดออกนะครับพี่ภูมิ ไปไหนละ ถอดเอาที่เบาะนี่ออกรถคันนี้เข้ามาใหม่เดิมทุกชิ้นนะครับลูกค้านี่โตโยต้ายังเหลืออยู่เลยเนี่ย สวยครับคันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มใหม่แค่นั้นเอง นะครับก็มีริ้วรอยบ้างนะครับลูกค้ามีริ้วรอยตรงนี้ครับเนี่ย ริ้วรอยตรงนี้นะครับ ไฟหน้าไฟ นี่ก็ยังโอเคมาดูพร้อมๆกันนะครับลูกค้าที่อยากได้รถยนต์มือสองไว้ใช้งานกับทางร้านเรานะครับเราก็ จะรีวิวให้ลูกค้าดูแผลที่ละจุดนะครับเนี่ยตรงนี้มีริ้วรอย นะครับนักรบซึ่งไม่มีบาดแผลก็ไม่ใช่นักรบนะครับคนขับก็เหมือนกันนะครับก็มีบ้างนะครับอันนี้น่าจะ เลี้ยวเข้ามุมเข้าซอยไม่ ผ่านนะครับก็ เฉียดเสาเฉียด เสาบ้านไปอย่างนั้นนะครับเนี่ยคันหน้าคันตาเดิมนะครับน้ำหล่อเย็นสวยเลยน้ำมันเบรกใสปิ้งนะครับนี่คือรถที่วิ่งน้อยนะครับที่วิ่งน้อยจริงๆนะครับจริงๆไม่แท้แน่นอนนะครับ เพราะว่า รถคันนี้น่าจะเพราะว่าปี58เองนะครับรถปี58รถเพิ่ง8ปีนะครับลูกค้า คันนี้รถเพิ่ง8ปียอดจัดนี่เยอะมากนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับ คัสซีดูนะครับ ยังสวยๆอยู่เลยล้ออะไรเนี่ย ยังเป็นล้อเดิมมันอยู่ ยังเป็นล้อเดิมมันอยู่นะครับเนี่ยลูกค้าดู ล้ออะไรเป็นล้อเดิมมันอยู่ นะครับตัวนี่บางๆนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้รถสวยๆอย่างนี้ไว้ใช้งานนะครับรีบโทรหาผมได้เลยนะครับ0626966229 เราจัดไฟแนนซ์ให้หมดเลยนะครับทุกที่นะครับถ้าดาวเยอะก็ไม่ต้องค้ำถ้าดาวน้อยเครดิตดีก็ไม่ต้องค้ำนะครับ เอาไม่ต้องเอาคนค้ำมานะครับบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้แน่นอนนะครับถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับถ้าเคสไหนเราปรึกษากันก่อนได้นะครับว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับดูลูกค้าดู สวยจริงๆสวยจริงๆคันนี้สวยจริงๆสวยมากด้วยนะครับ รถสวยก็ราคาแรงหน่อยนิดนึงนะครับ ต้องเข้าใจว่ารถสวยก็ราคาแรงหน่อยนิดนึงแต่ไม่ถึง400,000คันนี้300,000กว่าครับคันนี้ คิดว่า300,000กว่าเลยเดี๋ยวผมเอารถคันนี้มารีวิวให้ลูกค้าดูคร่าวๆก่อนนะครับท้ายเป็นยังไงบ้าง เดิมทุกชิ้นนะครับลูกค้า เนี่ยหมุดเม็ดอาร์คอ่ะอยู่ครบนะครับพื้นแม็กไลเนอร์ยังไม่ชำรุดเลยอ่ะนี่ ยังใหม่ๆสวยๆอยู่เลยรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเนี่ย ดูแล้วอ่ะเนี่ย หาได้ สภาพแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับลูกค้า ถือว่าสวยๆจัดๆนี่ก็ราคามันก็ ธรรมดานะครับของดีมันก็ต้องแพงหน่อยนะครับนิดนึงนะครับลูกค้า รถ มีริ้วรอยบ้างเราก็ขายถูกนะครับ ตามสภาพด้วยนะครับลูกค้าถ้ารถนี้ก็เราก็ ตัดสินใจซื้อแพงหน่อยนิดนึงนะครับเพื่อจะได้รถดีๆให้กับลูกค้าหลังคาก็สวยๆเลยไม่มีงอกไม่มีลอกไม่มีโอ้ยวิ่งขนาดนี้ วิ่งแค่นี้นะครับ ถือว่าเอาไปใช้อีก คุ้มนะครับนี่แหละซื้อรถยนต์มือสองข้อดีของรถยนต์มือสองก็คือเราซื้อแล้วล่ะ เราใช้ได้อีกนานและก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะนะครับ จากปกติก็คันนี้ผมว่าน่าจะแพงอยู่นะเป็นตัว E เครื่องยนต์ 2005 ตัว E นะ ตัวนี้ตัว E ครับผม แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับลูกค้า คันนี้สวยมากบอกเลย อ่ะจริงๆไม่มีตำหนิมีตำหนิที่กันชนหน้าซ้ายขวา นะครับตัวอื่นก็ริ้วรอยบ้างนะครับลูกค้าสีดำนะ สีดำนะจะมีริ้วรอยบ้างขูดขีดเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย เราจะไม่ได้เก็บงานสีเลยเอาเดิมๆให้กับลูกค้าก็มีริ้วรอยนี่อย่างนี้ครับนี่มีรอยอย่างเงี้ยถ้าไปทำสีใหม่มันจะไม่สวยเลยนะครับ ลูกค้าแนะนำเอาสีเดิมของมันดีกว่านะครับเอาสีเดิมของมันดีกว่านะผมก็อยากให้รถได้เดิมๆมากมากที่สุดที่เท่าที่จะมากได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอยาก เอาไปทำสีโอ้เสียดายนะครับคันนี้ก็มีริ้วรอยบ้างเนี่ยรอยขนไก่ขนแมวขนหมานะครับนี่เห็นไหม นิดเดียวมันนิดเดียวมันแทบไม่เห็นอ่ะมองไกลๆลูกค้าเห็นป่ะ ไม่เห็นใช่ไหมครับนี่แหละครับลูกค้า ถ้าเรามองไกลๆแล้วเนี่ยไม่เห็นแน่นอนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรายัง จะทำการล้างนะครับเปลี่ยนฟิล์มใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยาก ซื้อรถกับทางร้านเราเป็นยางขอบ16นะครับด้านหลังนี่เปลี่ยนมาแล้วด้านหน้า ยางปีไหนนะครับ ขอบ16ยางข้างหน้าปี19น่าจะเป็นยาง ที่ผลิตมากับตัวรถนะครับเพราะรถ ผลิตปี 2000 เท่าไหร่15อ๋ออันนี้19แสดงว่าเปลี่ยนมา ถ้า15นี่ก็แสดงว่ายางกับรถมาเลยอันนี้ปี2019ที่เขาเปลี่ยนมานะครับคู่หน้านะเดี๋ยวไปดูคู่หลัง ดูคู่หลังดูตามผมมาเรื่อยๆนะครับลูกค้า2022เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมา เห็นไหมครับ เพิ่งเปลี่ยนมาของ D-Stone นะครับ ก็ยังราคาตัวนี้ก็ราคาถูกนะไม่ใช่แพงนะตัว D-Stone เนี่ยถ้ามิชลิน Bridgestone เนี่ยใช่นะครับ ช่วงลงช่วงล่างหายห่วงครับลูกค้าคันนี้ เอาไว้ใช้งานได้อีกยาวสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถมือสองนะ คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าตัดสินใจอยากได้นะครับหรือว่าอยากจะ มีรถสักคันแล้วมีรถ สวยๆผมแนะนำคันนี้เลยนะ ถ้าคันไม่ไหนไม่สวยมันก็ราคาถูกที่ร้านเราก็มีครับรถชนมานิดนิดหน่อยๆเราบอกหมดนะ เราไม่ปิดบังนะครับให้ลูกค้านะครับเราบอกบท นะ คันนี้เดิมทุกชิ้นเลยนะครับ เดิมทุกชิ้นการันตีได้นะครับมาดูร้านมาดูรถที่ร้านเรานะครับ ที่ มหาสารคามนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ Google เข้าไปเลย ตามหมุดมาเลยนะครับมาดูเลยนะครับมาดูตัวเป็นๆนะครับลูกค้ามาดูตัวเป็นๆเอกสารตัวนี้เปิดไม่ได้เพราะเป็นถุงลมนะครับ ภายในเป็นยังไงบ้างโอ้โห สวยเลยลูกค้าสวยจริงๆทำความสะอาดคันนี้ไม่ได้ทำเยอะนะครับนี่คันนี้ไม่ได้ทำเยอะเพราะว่าเขาไม่ได้สกปรกมากนะครับ นี่ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าไหน สกปรกจริงเราก็ต้องรื้อ อันนี้ดูก่อนนะครับพื้นอาจจะได้ไม่ได้ฉีดเพราะว่าฉีดพรมทีไรมันชอบเหม็นทุกทีอันนี้ยังไม่ได้จองนะครับลูกค้ายังไม่จองเราเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วเรามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับริ้วรอยอย่างเงี้ยนิดเดียวไม่เยอะนะครับไม่เยอะถ้ามองไกลๆเลยมองไม่เห็นเลยครับ เดิมทุกชิ้นคันนี้ มาเอาไปเลยลูกค้าเครดิตดีอ้าวราคาเท่าไหร่ล่ะมา 300,000 กว่าบาท เดี๋ยวผมไปดูยอดราคากลางก่อนนะเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงผมว่า คันนี้ก็ซื้อมาแรงอยู่นะครับคันนี้ก็ซื้อมาแรงอยู่ ถ้าเปรียบเทียบแล้วปี58เนี่ย ก็ถือว่าผมก็ซื้อมาแรงอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ขายแรง นะครับแต่รถสวยจริงๆรถสวยจริงๆได้เดิมได้เดิมจริงๆลูกค้าก็ต้องยอมซื้อแพงขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับรถ ตัวนี้นะครับ สำหรับรถตัวนี้ลูกค้าก็ยอมซื้อแพงขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับ ราคานะครับ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาทเอาไปเลยราคานี้นะครับลูกค้าเอาผมตัดสินใจราคากลางน่าจะแพงนะ ราคากลางน่าจะสูงนะเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงนะครับถ้าราคากลางไม่ถึง เดี๋ยวผมแจ้งราคาลดลงมาให้นะครับเพราะแต่ถ้าราคากลางผมว่าถึงอยู่แล้วมันยังไงก็ 400,000 นะครับ ถ้าใครอยากได้รถมือสองกับทางร้านเรานะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับรถสวยๆเข้ามาทางร้านเราก็จะรีวิวให้ชมด้านหลังด้านหน้านะครับในช่องทางของนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยที่นิพนธ์รีวิวช่วงล่างและก็รายละเอียดยิบอีกทีนึงนะครับให้กับลูกค้า คันนี้ โอ้ ถูกนะเนี่ย379ผมบอกว่าถูกนะครับลูกค้าอ้าวคิดดูดีๆบางคนก็ลงให้30กว่าแต่รถนี้ได้เดิมได้สดจริงๆนะครับคุ้มในการซื้อเพิ่มตังค์นิดหน่อยเราไม่ได้ซื้อเราไม่ได้ขายแพง มากไปกว่าราคากลางของธนาคารแน่นอนนะครับ คันนี้เอาไปไว้ใช้งานปี58เครื่องยนต์ 2005 ตัว E สวยๆ เดิมๆหาไม่ได้อีกแล้วเย้ยหาไม่ได้อีกแล้วนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับลูกค้าคันนี้มีไม่เยอะนะครับสวยๆอย่างนี้มีไม่เยอะแน่นอนผมการันตีได้ ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ